สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคย
วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูข้าวผัดเขียวหวานไก่ไข่เค็มค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ 4 ของพวกเราแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ค่ะส่วนผสมของเรานะคะก็มีไข่เค็ม1ฟองนะคะผ่าซีกไว้ใบโหระพาน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นนะคะหัวกะทิหางกะทิน้ำมันพืชข้าวสวย มะเขือพวงแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยเล็กน้อยค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่ค่ะพริกแกงเขียวหวานตรา Lobo 2 in 1 ค่ะ
ค่ะขั้นแรกนะคะเราก็จะทำการหมักไก่ก่อนค่ะ โดยการนำไก่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ผัด แห้งนะคะ แล้วก็ทำการใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใช้พริกแกงเขียวหวานตรา Lobo 2 in 1 ค่ะ ด้วยหัวกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวหางกะทิค่ะ รอให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะทำการใส่เนื้อไก่ต่อไป ก็จะใส่เนื้อไก่ที่เราหมักไว้ค่ะ ผัดจนกระทั่งเนื้อไก่เกือบที่จะสุกแล้วนะคะ พอเนื้อไก่ใกล้สุกนะคะ เราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ก็จะทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาค่ะ ท้ายนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ค่ะ ผัดจนแห้งนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นข้าวสวยค่ะ เรามีเทคนิคการทำข้าวผัดที่ให้ได้ข้าวผัดที่สวยนะคะ ก็คือข้าวเราหุงข้าวให้แข็งนิดนึง แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดแล้วค่ะ
ค่ะต่อไปนี้นะคะเราก็จะทำการจัดเสิร์ฟนะคะเราก็จะนำข้าวผัดที่ผัดเสร็จแล้วเนี่ยอัดลงไปในถ้วยค่ะ
อัดจนกระทั่งเต็มนะคะ ข้าวที่ออกมาจะได้มีลักษณะโค้งมนสวยงามค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็ทำการคว่ำลงในจานนะคะ 1 2 3 นี่ค่ะ
ใช่สวยงามมากเลยค่ะนี่
เราก็จะตัดแต่งด้วย พริกชี้ฟ้านะคะ นี่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะข้าวผัดเขียวหวานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันโหวตเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ